อ
อ่ะเดี๋ยวเราเห็นคนรักกันแล้วเราก็มีความรู้สึกดีใจชื่นชมไปด้วยนะคะเห็นสัตว์เขารักกันเราก็ชื่นชมไปด้วย
ครับ อืม
คุณผู้ชมเคยเห็นไหมคะภาพต่อไปนี้เป็นการพลอดรักกันของน่าจะเป็นแฟนกันนะ
อือฮึ
อ่า
เอาก็ต้องแฟนๆ
น่าจะเป็นแฟนกันนะ
อุ้ยตาย
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย อุ้ย
โอ
ไม่ต้องรีบดูค่ะเพราะว่าอยู่เป็นชั่วโมง
้ เหรอ
เป็นชั่วโมงจริงๆ
งั้นเราให้ดูภาพนี้ไปจนจบรายการก็แล้วกันช่วงนี้ลาไปก่อนนะยังยังไม่ลาครับ
มัน ไม่ได้ ไม่ได้ค่ะ จะปล่อยภาพนานอย่างนั้นไม่ได้แต่ชาวบ้านที่ดูตรงนั้น
อ้าว ก็คุณบอกว่าเป็นชั่วโมงอ่ะ
ชาวบ้านที่เขาดูตรงนั้นนะชั่วโมงหนึ่งเต็มๆเลยเขาบอกไม่ยอมไปไหนเลยค่ะ
อืม โอ
ดูไปดูมามันงูอะไรนะ
้ แสดงว่ารักกันมาก
ดูสิพันเป็นเกลียวเลยนะคะอยู่อย่างเงี้ย
เออ
ดูไปดูมาก็ถึงได้รู้ว่าเป็นงูสิงค่ะ
โอ
เป็น้งูสิง
เลยอ่างทองไปหน่อย
ไม่ใช่ชนิดของงูไม่ใช่งูจังหวัด
เออ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สุรินทร์นะคะอำเภอศรีขอรภูมิค่ะ
ครับ เอ้าไปอยู่สุรินทร์เรียกทำไมไม่เรียกงูสุรินทร์ล่ะเรียกมาเรียกงูสิง
เรียกงูสิง ชนิดของเขาชื่องูสิง
เออ ครับ
ชาวบ้านก็บอกว่าแหมมันงูนี่ตีเป็นอะไรดีนะ
อือหือยังจะตี
มันงองอเงี้ยเงี้ยเงี้ยวอ่าแล้วมีสองตัวเอ๊ะอ่า
เออ ครับ
งูนี่คืออะไร
เออ
สองตัวคืออะไรเออแล้วมันผสมพันธุ์กันคืออะไรบอกให้แค่นี้
อืม อือหือ
งูคืออะไรนะคะ
ง
สองตัวแล้วก็ผสมพันธุ์กัน
ู
เป็นอะไร
งูคืออะไรทำไมจะต้องถามว่างูคืออะไรงูก็งูไหม
<laughs> งูคือเลข
มันไม่ใช่ไส้เดือนแน่นอนล่ะ
งูคือเลขอะไรพูดชัดไม่ได้อืม
อ๋อ งูเนี่ยเวลาเขาเลื้อยน่ะเขาจะเลื้อยเป็นเป็นเลขสาม
อืม
อ่ะ
นะ
เลื้อยเป็นเลขอะไรอ่ะ
โอ้
เลขสาม
ไม่ใช่อ่ะ เหรอ
เออ
<laughs> ไม่รู้
เลื้อยเป็นเลขอะไร
ไม่รู้อ่ะ
เอา เอาเอาที่สบายใจตามใจนะครับ
เป็นได้หลายเลข